สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวหนังเรื่อง Kingdom 4 Return of the Great General มหาสงครามกู้แผ่นดินภาค 4 ยอดขุนศึกคืนสมรภูมิ ก็มาสู่ภาคที่ 4 แล้วนะครับ กับ Kingdom Motion คนแสดง Kingdom ก็คือเรื่องที่เป็น ดัดแปลงมาจากมังงะญี่ปุ่น แล้วก็เป็นอนิเมะด้วย ซึ่งจะเกี่ยวกับตัวละคร ซิน อันนี้คือชื่อจีนนะชื่อญี่ปุ่นนะชื่อว่าชิน ก็เป็นตัวละครที่ไปพัวพันเกี่ยวกับเรื่องจินซีฮอนเต้ ก็คือเจิ้นแหละก่อนจะเป็นจินซีฮอนเต้ในอนาคต ที่รวบรวมแผ่นดินจีน ก็เป็นเรื่องราวก่อน ถึงช่วงนั้นแหละ ซึ่งนี่เป็นเวอร์ชันคนแสดง ซึ่งทำมาแล้ว 4 ภาค เพิ่งเข้า Netflix มาก็ดูกันเรียบร้อย ไทยไม่ได้มีฉายในโรงหนังนะ ญี่ปุ่นฉายโรงแถมภาคที่ 4 นี้เป็นภาคที่ทำรายได้เยอะที่สุดด้วยในบรรดาทุกภาค ซึ่งขอเกริ่นไว้ก่อนว่า 3 ภาคที่แล้วอะผมรู้สึกผมคิดยังไงนะ 3 ภาคที่แล้วก็ถือว่าสนุกดีนะ ผมก็ดูอนิเมะมาด้วย มันก็ดัดแปลงมาได้ดีนะ มาเหตุการณ์อะถึงมันจะใช้ ตัวละครที่เป็นญี่ปุ่น เพราะในเรื่องน่ะเป็นจีน ถามปนๆ เลยว่า มันเนียนไหม ก็ไม่ได้เนียนนะ อย่างบางตัวละครนี่โคตรญี่ปุ่นอะนะ <laughs> ไปถ้าเกิดยอมรับจุดนี้ได้หรือไม่ก็มองข้ามได้ก็ดูได้ ประมาณบ้านเราอะบางตัวละครเป็นคนไทยอะแต่ว่าแสดงไปญี่ปุ่นอะความรู้สึกประมาณนั้น ในบางเรื่องอะถ้าเกิดเอาแนวคิดแบบนั้นมาได้อะก็ดูได้สอนตอนที่เชนเลยปรากฏอะหรือชื่อญี่ปุ่นเคียวไคอะที่เป็นคนที่ใช้วิชาซื้อโยอะ อันนี้ผมชอบตอนเขาดัดแปลงวิชาของนานมานะ ที่เอามาใช้ในเรื่องอะเป็นฉากต่อสู้ที่ดีเลย การใช้ท่าของนานอะ แล้วก็เปิดเผยว่านางเป็นผู้หญิง ถ้าเกิดเอาการ์ตูนอะว่าจะเปิดเผยว่าเป็นผู้หญิงนานนะแต่นี้เปิดเผยแล้วพอรู้สึกว่าสมเพศสมผมมากกว่าในอนิเมะนะเหนื่อย แต่การสู้อะรู้สึกว่าแบบมันแบบชัดเจนว่า แล้วฉากต่อสู้ในภาคก่อนๆก็ทำไม่ดีนะแต่ว่า ผมมีความรู้สึกว่าบางฉากอะ ในบางเหตุการณ์อะตอนต่อสู้อะ รู้สึกว่าเหมือนแบบดาบฟันไม่โดนนะความรู้สึกผมนะแต่พอมาภาค 4บอกเลยว่าภาค 4เป็นภาคที่ฉากต่อสู้ฉากแอคชั่นดีกว่าทุกภาคผมรู้สึกว่าไอความรู้สึกแบบนั้นน้อยกว่าภาคก่อนอะที่ว่าแบบเหมือนดาบฟันไม่โดนอะแถมภาคนี้มีศึกไคลแม็กซ์เป็นไฮไลท์ของภาคนี้เลยก็คือศึกวันฉีหรือโอกิ ปะทะกับพันนวลหรือก็คือโฮเคนทิวกับกองทัพเจ้า บอกเลยว่านี่คือฉากต่อสู้ ที่ดีที่สุดในเวอร์ชั่นคนแสดง คือทำได้มันมากอะท่าทางการต่อสู้อะแล้วการแสดงของนักแสดงอะอย่างวันฉีเนี่ย สีหน้าแววตาความโกรธแค้นอะดีเลยอะ แล้วมีความเวอร์แบบการ์ตูนอะที่แบบตัวละครทำอะไรเวอร์กระโดดสู้พวกเนี้ยแบบทำได้ดีเลย อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยในภาคนี้ แล้วฉากดราม่า ที่แบบดัดแปลงมาจากการ์ตูนก็ทำได้ดีเลยแถมมีบางฉากที่ผมรู้สึกว่าทำได้ดีกว่าการ์ตูนด้วยอย่างช่วงท้ายเรื่องเนี่ยที่แบบการพูด ปลุกใจให้กองทัพอะมาส่วนข้อเสียนะข้อเสียสำหรับผมเนี่ยนะการ casting นักแสดงบางคนถึงแม้ผมจะบอกว่ามองข้ามหรือว่าสามารถยอมรับได้นะว่าเรื่องนักแสดงเป็นญี่ปุ่นแต่มีบางตัวละครที่ผมรู้สึกว่าขัดใจนะก็คือตัวละคร โฮเคนหรือพันนวลอันนี้บอกเลยว่า casting ไม่ผ่านอย่างแรงคือหน้าโคตรญี่ปุ่นแถม character ตัวละครอะมันไม่เหมือนโฮเคนในอนิเมะหรือมันน่ะ เหมือนตัวละครใหม่เลยอะความรู้สึกผมอะไม่มีความเหมือนเลยไม่มีความเหมือนเลย สภาพท่าทางอะ ไม่เหมือนคนถืออาวุธพวกเนี้ยที่ถือทวนพวกเนี้ยความรู้สึกไม่เหมือนแบบนั้นนะมันดูแก่เกินไปด้วยผมรู้สึกว่า casting ไม่ผ่านอะแต่อย่างดีที่ว่าฉากต่อสู้ทำดีเนี่ย เลยพอแบบ พอมอนอะไรมาวันนั้นได้หน่อยแล้วข้อเสียก็คือการเล่าเรื่องช่วงการเลื่อนอะ ค่อนข้างเหนื่อยช่วงการเลื่อนแล้วก็ภาคนี้ปัดสลับฉากเยอะไปหน่อยฉากอดีตพวกเนี้ย ย้อนอดีตของวันฉี่พวกเนี้ยมันก็เอามาจากการ์ตูนเนี่ยแต่ผมว่าแอบเยอะไปหน่อยบางทีมันปัด ซีนเยอะก็มาสรุปโดยรวมอะสำหรับ Kingdom ภาค 4อะก็ถือว่าเป็นคนแสดงที่ทำมาได้ดีนะไม่รู้ว่าจะมีภาค 5เปล่ามานะแต่ผมดูอนิเมะล่วงหน้าไปแล้วแหละคะแนนที่ผมจะให้เวอร์ชันคนแสดงน่ะภาค 4ให้ไปเลย9คะแนนเต็ม 10ผมชอบฉากต่อสู้อะชอบแต่ว่าการเล่าเรื่องยังไม่สมบูรณ์ถ้าการเล่าเรื่องดีกว่านี้จะให้คะแนนเยอะกว่านี้ใครดูมาแล้วก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ว่าคุณซื่อในกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ